มาเปิด vlog กับฉันก่อนแล้ว <laughs> อุ้ยน่าชำ ฮัลโหล
อีกแล้ว
เจอกันอีกแล้วแสบตา แดดแยงตา ก็คือเราจะไปไหนกัน การอีกแล้วแล้วเจอกันอีกแล้ว เจอกันบ่อยมาก ทุกคลิปก็จะเจอแต่ taty
ทุกทุก vlog ก็จะมีฉันอยู่ในนั้น
taty อยู่นะวันนี้เราก็มีคนร่วมทริปคนใหม่ ฮัลโหล
ต้อนรับคนใหม่
ต้อนรับคนใหม่ค่ะ โอเค ก็นั่นแหละ ก็คือจนบ่ายเนี้ยจะ8 โมงแล้ว เราก็ยังไม่ออกจากบ้านกันเลยทุกคน เดี๋ยวก็รู้ว่าต้องเหยียบขนาดไหนถึงจะถึงให้ไวที่สุด ก็วันนี้เรามี plan ไปประมาณ 4 ที่
สี่
ไปค่ะ ได้ไปเที่ยวแล้ว ถึงแล้ว วันนี้ร้านนี้ taty เป็นคนเลือก taty นำเสนอมา taty บอกอยากมา น่ารักอ่ะ ไปดูไปดูไปดู ได้กินขนมอีกแล้ว แล้วเราก็มาถึงที่ร้าน Lake View แล้วคือวิวมันสวยมาก คือแค่เห็นแค่นี้ก็สวยแล้ว เราไปดูข้างในกัน ไปถ่ายธรรมชาติมากกว่าที่จะถ่ายอยู่ในร้านเออ ก็คือหิวไม่ไหวแล้วนั่นเองงับอันนี้ก็หิวโอ้โห แต่ละคน กินดีกว่าไม่ไหวแล้ว ก็คือมาเนี่ยแค่แวะกินข้าว <laughs> แล้วก็ถ่ายรูป เสร็จแล้วเราก็ต้องรีบบึ่งกลับลงไปที่ทุ่งทานตะวันต่อ คือฉันคิดว่าแบบทานตะวันแบบน่าจะคอหักไปแล้วแบบรีบลงไปกันดีกว่า ถึงแล้วได้มาสักทีน้องทานตะวันของ taty ดูดิว่ารักเพื่อนขนาดไหนอะพาเพื่อนมาแล้วที่ตัวเองแพ้ ดูดิอันนี้ไม่ได้ น้องว่าหักหมดแล้วว่าแทนเธอมาช้า น้องงอนหมดแล้วอะดูดิ เลยไม่สวยเลยอะไปตามหาดอกไม้ถ่ายรูป ของทานตะวัน
น้องดัน
เหี่ยวหมดแล้วอะเศร้าจังเลยอะก็คือแบบหายากมากอะ ก็คือน้องหน้าหักหมดแล้ว ไม่รู้จะถ่ายอย่างไรเดี๋ยวพยายาม ก็คือเออก็ได้แบบดอกสองดอกละกันโอเค ไอ้ภูมิถ่ายไหมคะหน้าดิ น้องมันเหี่ยวแมวแล้วอ่ะ ไปเถอะไปอีกคาเฟ่หนึ่งต่อกัน ถึงแล้วโรงงานชามัลเบอรี่ ไปหิวอีกแล้ว ชอบชอบชอบ ก็คือ ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ <laughs> อิ่มแล้ว แต่เรายังไม่กลับ และนี่คือวิวสุดท้ายของทริปนี้ สวยใช่ไหมคะ สวยแหละ โอเค เราก็ เอาไว้เจอกันทริปหน้า และอย่าลืมตามทริปต่อไปนะ ทริปหน้าเราไปภูเก็ตก็แซ่บๆหน่อยก็อย่าลืมไปตามกันนะคะ บ๊ายบาย